สวัสดีครับ ผมนายปัญญาสนส้ม เจ้าของร้านน้าเณรออนไลน์
ค่ะ ดิฉันนางหมุยหุ้นส่วนส้มค่ะ
ร้านน้าเณรออนไลน์แต่ก่อนเป็นร้านเกม แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ก็เลยคุยกับภรรยาสองคนว่าเราจะทำอะไรดี ตัวผมจบแค่ชั้นป.4 ตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไร นอกจากการค้าขายก็เลยคิดจะขายของชำก็เลยสู้ชีวิตกันเรื่อยมาทำด้วยใจรัก เราไม่เคยหยุดคิด ไม่เคยหยุดพัฒนา
ตอนนี้นะคะก็เปิดมาได้ 8 ปีแล้ว ปัจจุบันการแข่งขันค่อนข้างสูง ร้านไหนปรับตัวไม่ทัน ก็ไปไม่รอดสักราย เทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราต้องทันกับเหตุการณ์ ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ อย่างช่วงโควิดนี้นะคะ เรียกว่าเป็นวิกฤตที่แสนสาหัสเหมือนกัน ตอนแรกๆ ยอมรับว่าปรับตัวไม่ทัน แต่ทุกวันนี้ก็ฟื้นตัวได้ด้วยออนไลน์ทำให้ตอนนี้ยอดขายดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ
เพราะร้านน้าเณรออนไลน์มีทั้งเว็บไซต์ Facebook LINE แอดตอนนี้เราออนไลน์ทุกช่องทาง ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้
อย่างระบบบริหารจัดการร้านของเรานะคะ ก็นำระบบ POS เข้ามาใช้ เพราะมันช่วยแจ้งเตือนสินค้าไหนขายดี ขายไม่ดี ช่วยสรุปยอดขายต่างๆให้ และยังสามารถทำระบบสมาชิกสะสมแต้มแลกคะแนนแลก point ให้ลูกค้าได้ด้วย
จ่ายผ่าน QR Code ผ่านแอปต่างๆ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ถ้าเราตามลูกค้าไม่ทัน ลูกค้าก็ไม่ซื้อของร้านเรา
ยุคนี้นะคะ เราต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไร เราต้องมีให้ครบ อย่างที่ร้านเรายังมีบริการเติมเงิน เติมเน็ต จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ บริการถ่ายเอกสาร เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ และยังเป็นตัวแทนรับส่งพัสดุไปรษณีย์อีกด้วยค่ะ
ในอนาคตเราอยากจะเพิ่มเรื่องการขายอาหารสด อาหารแช่แข็งในร้าน คาดว่าน่าจะช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านเราได้ ตอนนี้กำลังปรึกษากับทางแมคโครอยู่ เพราะสินค้าที่เราจะนำมาขายนี้ เราต้องมั่นใจว่าสะอาดและปลอดภัย ซึ่งทางแมคโครก็ได้แนะนำสินค้าไว้หลากหลาย ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของร้านเราครับ
นอกจากนี้นะคะ การปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ทั้งหมดนี้ เราได้รับคำแนะนำและเป็นคู่คิดให้เราตลอดจากศูนย์มิตรแท้โชห่วย ถ้าใครอยากจะเปิดร้านหรืออยากจะพัฒนาปรับปรุงร้าน ก็สามารถปรึกษากับทางแมคโครศูนย์มิตรแท้โชห่วยได้ เพราะก็มีช่องทางให้คำปรึกษาฟรีไม่มีข้อผูกมัดค่ะ